มาวันนี้เราจะไปพูดถึงเครื่องบินรบที่ได้ชื่อว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมา ด้วยจำนวนประเทศผู้ใช้งานที่มีมากที่สุด และจำนวนการผลิตที่ถึงแม้จะไม่ใช่อันดับที่ 1 แต่หากดูในเรื่องของยุคสมัย และเทคโนโลยีหลังช่วงสงครามโลก เครื่องบินเจ็ตที่ถูกผลิตออกมาใช้งานมากที่สุด ต้องบอกได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักกับสุดยอดเครื่องบินรบที่มีชื่อว่ามิก 21 ภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้จบลง 5 ปีในปีคศ 1950 ซึ่งปีนี้ตามสูตรเลยเป็นปีที่สหภาพโซเวียตกำลังพัฒนาโครงการการสร้างอาวุธทางด้านการทหารออกมาอย่างมากมาย เพื่อแข่งขันกับประเทศสหรัฐ ซึ่งไอ้เจ้ามิก 21 ของเรา มันก็ถูกเลือกให้เข้ามาแทนที่เครื่องบินรบรุ่นเก่าแล้ว อย่างมิก 15 มิก 17 และมิก 19 ภายใต้ข้อกำหนดที่ต้องมีความเร็วเหนือเสียงเกิน 2 มัค ผมขอขยายความตอนนี้นิดนึงนะ ในอดีตช่วงนั้นเนี่ยผู้พัฒนายังเชื่ออยู่ว่าความเร็วของเครื่องบินรบที่มีมากกว่านั้นมันสามารถเอาชนะอาวุธทางด้านการทหารได้ และความคล่องตัวจะช่วยให้เครื่องบินอยู่รอดได้ในสนามรบ ซึ่งในช่วงนั้นแน่นอนเลยว่าประเทศที่เพิ่งได้รับชัยชนะจากสงครามมาอย่างสหภาพโซเวียต พี่จะหวังกับโครงการการผลิตเครื่องบินรบโครงการเดียวก็ไม่ได้ เขาเลยมีอีกหนึ่งโครงการที่ตีคู่กันมาในเวลานั้น อย่างโครงการผลิตเครื่องบินซู 7 ของบริษัทซูฮอย ก็เรียกได้เลยว่าแข่งขันกันมาจนถึงยุคปัจจุบันสำหรับ 2 บริษัทนี้ แล้วในเวลานั้นเครื่องบินรบที่มาแรงที่สุดในยุคนั้นก็มีอยู่หลายค่ายหลายประเทศมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว F-104 Starfighter F4 Phantom F5 Northrop ของทางฝั่งสหรัฐ Draken 35 ของสวีเดน Lightning จากอังกฤษ และมิราจ 3 ของฝรั่งเศส คือใครมีดีอะไรก็ต้องพัฒนาแข่งขันกันเลยในยุคนั้น โดยการพัฒนาเครื่องบินรบของสหภาพโซเวียตลำนี้ ก็แทบจะไม่มีอะไรเลยที่เป็นปัญหา โครงการวางแผนและดำเนินการทุกอย่างด้วยความรวดเร็วภายในระยะเวลาเพียงแค่ 4 ปีเท่านั้น ต้นแบบแรกของมิก 21 ก็ถูกเปิดตัวออกมา และอีก 2 ปีต่อจากนั้นในเครื่องบินรุ่นที่ 2 ก็ได้รับการอนุมัติให้ผลิตจากกระทรวงกลาโหมโซเวียต รวมระยะเวลาของโครงการมันใช้เวลาจริงๆเพียงแค่ 5 ปีกว่าเท่านั้น โดยมิก 21 ถือว่าเป็นเครื่องบินรบโซเวียตลำแรกที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของคุณสมบัติที่เป็นได้ทั้งเครื่องบินขับไล่และสกัดกั้น มันเป็นเครื่องบินที่มีน้ำหนักเบาแต่ทำความเร็วได้เกินกว่า 2 มัคหรือ 2,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีการใช้เทคโนโลยีของการเร่งความเร็วด้วย Afterburning Turbojet ที่จะสร้างแรงขับอย่างมหาศาล ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากกับเครื่องบินในยุครุ่นเดียวกัน อย่างทางฝ่ายของสหรัฐใน F-104 Starfighter F5 Northrop และมิราจ 3 ของฝรั่งเศส และด้วยความสำเร็จนี้เองทำให้เครื่องบินรบยุคหลังของโซเวียตในเวลาต่อมา ไม่ว่าจะเป็นซู 7 ซู 9 E150 ทีมวิศวกรในโครงการเหล่านี้ พี่ก็ได้มีการนำเทคโนโลยีในมิก 21 ไปปรับใช้ด้วยเช่นกัน แต่สิ่งที่มาเร็วไปเร็วสำหรับการออกแบบเจ้ามิก 21 นั้น ก็คือเรื่องของ Inlet Cone ซึ่งในยุคนี้เครื่องบินรบต้องเรียกได้เลยว่าทุกลำจะเป็นที่อยู่ของเรดาร์ค้นหาสำหรับการออกแบบมันก็เลยถูกตัดออกไปอย่างรวดเร็ว เพราะด้วยขนาดที่เล็กของมันนี่เองไม่สามารถเก็บเครื่องมือของระบบเรดาร์ทั้งระบบเข้าไปได้ และปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่พบเจอ นั่นก็คือเรื่องของช่องจุน้ำมันที่อยู่ด้านหน้าของตัวเครื่องบิน ปรากฏว่าเมื่อเชื้อเพลิงใกล้จะหมด น้ำหนักของเครื่องบินกลับเสียสมดุลทำให้ด้านหลังของเครื่องหนักกว่าด้านหน้าของเครื่องบิน เพราะปริมาณน้ำมันที่ลดลง เลยทำให้ไม่ได้จุดศูนย์ถ่วงของเครื่องบิน สิ่งนี้ถือว่าอันตรายมาก เพราะทำให้เครื่องบินสูญเสียการควบคุม และอาจส่งผลไปถึงชีวิตนักบิน ดังนั้นว่าเขาจึงแก้ปัญหานี้ด้วยการเพิ่มเทคโนโลยีของถัง drop น้ำมันลงไป เพื่อใช้เป็นจุดศูนย์ถ่วงแทนเลยทำให้เครื่องบินรุ่นถัดมาของมิก 21 หรือแม้กระทั่งรุ่นที่ผลิตในต่างประเทศ ต่างติดเพิ่มถัง drop น้ำมันนี้ลงไป และมันยังช่วยเพิ่มระยะเวลาการบินของมิก 21 ให้สูงกว่าเวลาเดิมที่ 45 นาทีอีกด้วย แล้วในส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์แรงม้าแรงควายกฎฟิสิกส์เชิงลึกอะไรก็ว่าไปผมจะไม่ขอไปพูดถึงแล้วกัน ดังนั้นเราจะไปพูดถึงสิ่งที่น่าสนุกที่สุดในเรื่องเล่านี้ นั่นก็คือเรื่องของมิก 21 ในสงคราม ไปเริ่มกันที่อภิมหึมามหาอำนาจของโลกในยุคนี้และอีก100 ปีต่อไปอย่างอินเดีย กองทัพอินเดียถือว่าเป็นผู้ที่ครอบครองเครื่องบินรบมิก 21 รายใหญ่ที่สุดในปี 1961 ในฐานะของประเทศผู้ผลิตและประเทศผู้ซื้อเครื่องบินกับสหภาพโซเวียต เพื่อทำสงครามกับปากีสถานประเทศคู่อาฆาตและต้านทานการขยายอำนาจของประเทศจีน อีกทั้งยังลงทุนอย่างมากในด้านการบำรุงรักษาและฝึกอบรมเกี่ยวกับมิก 21 ด้วยเครื่องบินที่ประจำการในยุคนั้นมากกว่า 1,200 ลำซึ่งในสงครามคากอนปี 1999 กับกองทัพปากีสถาน มิก 21 ประสบความสำเร็จอย่างมากในบทบาทหน้าที่ของเครื่องบินสกัดกั้น จากเครื่องบินรบปากีสถานที่บุกรุกน่านฟ้าเข้ามา และมีรายงานว่ามิก 21 เพียงลำเดียวเท่านั้นที่สูญเสียไปจากสงครามในครั้งนี้ และสามารถทำลายเครื่องบินสอดแนมของปากีสถานได้ด้วยเช่นกันจำนวน1ลำ หรือในอัตรา1ต่อ1ช่วงสงครามเวียดนาม ตั้งแต่ปีค.ศ. 1965 ถึง 1968 หรือช่วงต้นๆของสงคราม มีการรายงานว่ามิก 21 สามารถทำลาย F-4 Phantom ของสหรัฐได้ถึง 27 ลำ และอื่นๆอีก 58 ลำ ในระหว่างการต่อสู้ทางอากาศ 46 ครั้งในเวียดนามเหนือ และมีเพียงมิก 21 จำนวน 21 ลำเท่านั้นที่ถูกทำลาย แต่หากเป็นข้อมูลทางฝั่งสหรัฐก็จะออกเป็นอีกตัวเลขหนึ่งนะ หรือทางฝั่งรัสเซียก็อ้างว่ามิก 21 นั้นสามารถเอาชนะสงครามทางอากาศได้ 165 ครั้งด้วยการสูญเสียเครื่องบินไปเพียงแค่ 65 ลำ ซึ่งบางส่วนเกิดจากอุบัติเหตุหรือยิงกันเอง และมีนักบิน 16 คนเท่านั้นที่สูญเสียจากการตกของมิก 21 ซึ่งถือว่าน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบลำอื่นในยุคของสงครามเวียดนาม ซึ่งพวกพี่ก็ต่างฝ่ายต่างอ้างว่าตนก็สามารถทำลายเครื่องบินรบของศัตรูได้เยอะเช่นกัน ก็เหมือนจะเป็นจิตวิทยาไปในตัวด้วย ในช่วงของสงคราม 6 วัน มีการรายงานจากทางฝั่งของอิสราเอลว่าพวกเขาสามารถทำลายมิก 21 ของกองทัพอียิปต์และกองทัพซีเรียทั้งในอากาศและบนพื้นได้รวมกันมากถึง 135 ลำ และมีการรายงานว่าทางอิสราเอลสูญเสียเครื่องบินรบของตนไปเพียงแค่ 5 ลำ หรือในอัตรา 27 ต่อ 1 มาต่อกันที่สงครามในเดือนรอมฎอน ทางอียิปต์รายงานว่ามีเครื่องบินรบของกองทัพอิสราเอล 27 ลำ ถูกทำลายจากมิก 21 และในขณะเดียวกันอิสราเอลก็อ้างว่ามิก 21 ของอียิปต์ก็ถูกทำลายด้วยเช่นกันจำนวนมากถึง 73 ลำ และออกมาปฏิเสธข้อมูลทางอียิปต์ว่าจริงๆแล้วทางฝั่งอิสราเอลเสียหายไปไม่ถึง 15 ลำเลยด้วยซ้ำหรือในอัตรา 5 ต่อ 1 และในอีกสมรภูมิหนึ่งกองทัพซีเรียก็มีการรายงานด้วยเช่นกัน ว่าพวกเขาได้ยิงเครื่องบินของกองทัพอิสราเอลตกจำนวน 14 ลำ และสูญเสียมิก 21 ของกองทัพตนไปจำนวน 29 ลำ หรือในอัตรา 2 ต่อ 1 แล้วผมขอขยายความตรงนี้นิดนึงนะครับผม ช่วงนี้เครื่องบินรบที่อิสราเอลใช้ส่วนมากจะเป็นเครื่อง F4 Phantom และมิราจ 3 ของทางฝรั่งเศสนะ ในช่วงของสงครามเลบานอนมีการรายงานออกมาว่ามิก 21 ของกองทัพซีเรียจำนวนมากถึง 45 ลำ ถูกทำลายและมีเครื่องบินรบของกองทัพอิสราเอลทั้ง F-15 Eagle และ F-4 Phantom ถูกทำลายจำนวน 5 ลำ หรือในอัตรา 9 ต่อ 1 แต่ข่าวออกมาภายหลังกองทัพอิสราเอลก็ออกมาประกาศว่าพวกเขาไม่ได้สูญเสียเครื่องบินรบแม้แต่ลำเดียวเลย ในสงครามครั้งนี้ทุกคนจะเห็นเลยว่าเครื่องมิก 21 นั้นถูกทำลายทิ้งห่างมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะด้วยเหตุผลของเจเนอเรชันเครื่องบินรบนั่นเองนะ ที่กองทัพอิสราเอลได้มีการนำ F-15 เข้ามาใช้งานในสงครามเป็นครั้งแรก ช่วงสงครามอิหร่านอิรัก มีแหล่งข่าวที่ยืนยันได้ทั้งจากฝั่งของอิหร่าน ชาติตะวันตกและอิรักเอง ว่าเครื่องบินมิก 21 ได้ทำลายเครื่องบินของกองทัพอิหร่านทั้งหมด 43 ลำ ในการต่อสู้ทางอากาศ และมีมิก 21 จำนวน 49 ลำ ที่พี่ก็สูญเสียด้วยเช่นกันในช่วงการทำสงครามครั้งนี้เป็นอัตรา 1 ต่อ 1 ซึ่งนี่ก็คือคร่าวๆของมิก 21 ในสงคราม โดยดูจากสถิติแล้วทุกคนจะเห็นเลยว่ามิก 21 เหมือนจะเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำซ้ำมากกว่าจำนวนการถูกทำลายที่เริ่มมีการเพิ่มจำนวนในแต่ละสงคราม ซึ่งนับจากวันที่มันถูกอนุมัติให้นำมาผลิตใช้งานได้ในกองทัพสหภาพโซเวียต มันก็ถูกผลิตออกมาใช้งานจำนวนมากถึง 11,500 ลำ แล้วกระจายไปสู่ต่างประเทศกว่า 60 ประเทศ หรือเกือบจะครึ่งโลก และหากดูในเวลาปัจจุบันก็ยังมีประเทศผู้ใช้งานมันอยู่มากถึง 19 ประเทศ ซึ่งหากดูในอีกแง่มุมหนึ่ง ประเทศที่จะได้รับมิก 29 ไปส่วนมากจะเป็นประเทศที่ฝักใฝ่ทางโลกคอมมิวนิสต์ และบวกกับราคาของเครื่องบินอุปกรณ์อะไรต่างๆ การซ่อมแซมมันก็ถูกมากๆ มันก็เลยไม่แปลกนะครับผมที่เครื่องบินจะได้รับการไว้วางใจให้ใช้งานจากหลาย ๆ ประเทศมากขนาดนี้ แม้ต่อมาภายหลังสถิติพี่จะไม่ค่อยดูดีนัก ด้วยความทันสมัยของเครื่องบิน และนี่ก็คืออีกหนึ่งโครงการเครื่องบินรบของสหภาพโซเวียตในยุคของโจเซฟสตาลินอีกแล้ว ใครชอบการเล่าเรื่องแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Blue Phoenix ด้วยนะครับผม ส่วนตัวผมนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ